Oh my god Oh my god โอ้โหโอ้โหเอามาก็มาตัวครับ มาดิครับ
อย่างไอ้ติดสีมือของแต่ง
เก็บลงไปเนี่ย
ของแต่งตัวฟ้าเนี่ย
ขอทั้งตัวนึง
ตัว ตั้งเลย
สอง อย่ามันชุบกันนะมองใต้ลงรถนะ
เรียนห้างกับหัวคน
ปวดไปแม่มากล้วยแตกสัวกล้วยจะตายกล้วยรีไว้กล้วยรีไว้สวยรอบมาหายกล้วยบอกมันนะบอกมันลงมารอบมาหายกล้วยบอกมันนะบอกมันลงมา เปิดมากล้วยบอกมันลงมาดิบอกกล้วยบอกมันลงมากล้วย
อยู่ไหนอยู่ไหนข้างไหนข้างไหนข้างไหน ไม่
ใส่กล้วยใส่
ไปเราข้างหลังนี่
ตายปะ เหมือนโขบไส้ไปกว่าเป็น ดีไปสวยดีไปสวยตีไหมตีไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
หลังเสาไฟลอยเสา มันแล่นลงภูเขามันแล่นลงภูเขา เบิดบ่เบิดบ่บักยิงปังปังไปใส่แล้วไปใส่แล้วตายบ่ตายบ่
แกนวะดิ
เห็นมันดีดนี้ตัวนึงมันวะ
มันสองที่เลยมันมัดหมองอื่นใส่ศพมันที่ไหน
ศพนี่ก็มีค่าได้
สวยสวยค่าแตงมาแตงมา
บาเลตบาเลต
ค่านะของแต่ง ไปศพ
ครับ ครับ
สวยสวย
เออ
เจ้าทนเจ้าทนได้บ่ นอนดึกแท้โว้ยดึกซุมื้อไอ้จวดจวด ดึกนี่มันแซ่บเขาว่า แม่น ปล่อยเมียเขาดึกมันแซ่บเขาว่า ว่าเขาหลับเอ้ยมีตัว60 60แถวเขตเหลืองเขาได้เนิน เข้าไปร้อยเศร้าโอ้โห110สุด เขาได้เนินกลางเลยกลางเลย คือเรียนเร็วแถวหนึ่งใส่แล้ว โดดซักเบิ้งโดดซักเบิ้ง เพียออกเกียร์หาออกเกียร์หาเบิดแล้ว
ฟังพี่คิดเดี๋ยวฟัง
หลังรถขาวหลังรถขาว หน้าบักกล้วยหน้าบักกล้วยกล้วย
เดียวค่อยเม็ดเดียวกับรถเท้านี่ค่อยเม็ดเดียว
สวย ใส่อีกใส่อีก นอนดึกว่าปวดแขนที่มันบ้าครับผมแมน ค่อยๆดึกแมนดึกเท่าหน่อยไหม
อีกหลายเกิน
ขวบเนี่ย
ไกล
เออเออเกือบตาย
มัน
ใส่มันบ่เฮ้ยมันบ่เฮ้ย ใส่
อยู่ทางนี้
แล่นมา
ใส่กล้วยใส่
หนาวเลยนี่
เอาเลยเอาเลยสวยดีแล้วดีแล้ว อย่ามันรอดอย่ามันรอดอย่ามันรอดมันห่าวเลยอย่าให้มันรอดเลยสวย เก็บแห้งเก็บแห้ง โอ้โห โอ้โห ล่มทวนล่มนึงล่มนึง จุดล่มจุดล่ม จักตัวจักตัว เอามันคือห่าวเดี๋ยวหมอ ล่มไปล่มไปนึง เก็บหลายเก็บหลายบักหลังรถเขาเก็บหลายหมดเลย ตายวอดตายวอดหมอนั่นน่ะ
มันแดงไปแล้ว
มันรอดจะไม่รอดจะไม่รอดบักกว่าเดี๋ยวมันรอดไหนที่ปวดนึง
อย่าหาวสนาถ้าว่าบ่เห็นน่ะนะ
นี่เห็นยังเหมือนมาเปิดเขาอย่างนี้โอ้ยออกเลย นั่นแถวบ้านเอลเนี่ยไอ้ นี่
เอาเลยเอามันเลยหมอบักปอบ ว่าแต่เฮ้ย
เอาไปเลย
เอามีอีกทีนึงอ่ะ อยู่ลมอยู่ลมอยู่ลมข้างหน้าข้างในเห็นบอกกันไง
ใส่
สองตัวไอ้ของจริง
อ้าวตกสลิงหมออ้าวตกสลิงหมอ ไปครับเนี่ย
ว้าว
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
เอาไปมัน ไอ้ว่าลุมมันแตกหรอวะเดี๋ยว
ไปแล้วครับ
ยังล่มนะยังล่มนะยังล่มนะ
มี
ยังล่มนะยังล่มนะ
มีอีกมีอีกข้างใต้มี
แม่น ข้างอยู่ข้อหานัดตกไปเลย
Oh my god Oh my god แตกแตกเลยบักลางแลนมาไอ้วอแดงนะ ใส่องศาหมดเลย
เชี่ยบ่ใส่ผม
จ้า ลงรถเลยลงรถเลย
ประเด็น ออก
ที่นึงนั่นอันตรายนะ
ตัวเนี่ย เอ้ยบ่แม่นอันนี้ บ่นอกวะ บ่นอกวะ เดี๋ยวผมบอก มันดันไป
บอกแล้วว่าอย่าเฝ้าหาว่ากูว่าลบสวง แป๊บนึงไอ้ยิงบักไก่อยู่นะเฮ้ย
โอ้ยยะ เอา เหลือตัวเดียว
ตัวเดียวจังไหนตัวเดียวคือไปเทือละคนบ่เนี่ยมันจักตัวกันเนี่ย
ที่สองตัวอยู่นี่
เอาแล้ว มันอยู่ในห้อง
บักลางยิงไงบักลางยิงไงเอาไปเลย
ก็หนาว
ข้างหน้าครับ ไปเลี้ยวจังไร
เออบักลางบักลางบักลาง
เออ
เห็นบ่บักลาง บักลางมันยิ่งว่ามันเอาอย่าง
แค่ปืนหยอด
เองถือแต่กระทะบักผากกัน
บักบ้านเอะบักอันป้อมน่ะยิ่ง
โดนสี่นัด กระทะอย่างเดียว
แต่มันออกขวาเนี่ย
เอาสมพื้น อันนี้ยิ่งบ่อย
เดี๋ยวมาหมอ เฮ้ยวงไปดีเว้ยวงไก่วะ เดี๋ยว ไอ้วะมันอยู่ใส่วะ
คือแข่งอะไรแข่ง
ไอ้หาเรื่องตัวเปียกูปั๊มไอ้วะกับปากกาเมื่อกี้อย่าฟ้าอย่าอยากสู้ เจอไอ้วะอันเดียวแล้ว
โอ้มีคนโจมตี อยู่ใต้กับเสียงไม่หยอดแท้
เอามาหมอ
เหลือแต่บักบนตัวเดียว
เรียนเลยวะเรียนเลยวะเอาเด้อเรียนเลยวะเรียนเลยวะเอาเด้อ สักแป๊บแป๊บนึงสักแป๊บแป๊บนึง ไอ้วะเบิดแล้วไอ้วะเบิดแล้ว
พุ่ม เกือบตัวเตะเจ้าของงา
เดี๋ยวเป่าไอ้วะก็บอกบ้าด้วยบ้าไปบ่ รถ
ระเบิด
ระเบิด เอามาก็มาตัวครับ มาดิครับบักปวบบักปวบ โอ้โห
ตากล่องแม่น้ำ
เบิ้งลูกพี่ไว้หมอเบิ้งลูกพี่ไว้หมอ เบิ้งโอ้โห You just for get here, you for get here, so I got from get, so I have from.